สวัสดีครับผมมาพ้อกับผมคือเก่าครับบอมครับช่องหนุ่มอีสานสร้างตัวกับวันว่างครับผม มื้อนี้ผมก็เก็บทอง เก็บอีเวนต์ ผมมาเจอ บ่ได้เจอดอกว่า มาเจอมาพ้อทีม มันแปลกๆเห็นคือผมบ่ครับมันแปลกๆแนวใดผมว่า ผมก็เคยเห็นแบบว่าเห็นบ่กองหน้ามันกองหน้า พวก CF แล้วก็ LF มันสิมีจุดๆแหม จุดๆเหลืองๆจุดแดงๆผมบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง มันเป็นแนวใด <laughs> เพราะว่าผมก็เคยเห็นก็มาสอบถามว่าผู้ใดเคยเห็นคือผมบ่ มันเป็น อิหยังบ่รู้คือกันนะครับมันเป็นเห็นบ่มีจุดเหลืองๆหรือมันสิเป็นแบบผมได้ยินข่าวแว่วๆว่ามันจะมี ไอเทมมาเพิ่มตำแหน่งให้นักเตะบ่ ที่ว่านักเตะที่บ่ถนัดมาเพิ่มให้นักเตะมันถนัดบ่หรือผมก็บ่เข้าใจที่ว่ามันจะมี ลูกเล่นมาใหม่ที่ว่าสิเพิ่มตำแหน่งให้นักเตะ เล่น CF ไปเล่นแบ็กได้จั่งซี้ ผมบ่รู้ว่ามันเป็นโปรหรือเป็นหยังแต่ว่าผมก็เลยลองเล่นมันจักคราวหนึ่งก็บ่ได้เล่นโดนดอกครับก็แพ้อยู่ 2-1 ก็เล่นคราวๆหนึ่งว่าเบิ่งทรงซื่อๆเพราะว่าอัดคลิปทั้งเกมมันแต่ผมอัดคลิปทั้งเกมบ่ได้ครับมันกระตุก คือเห็นเลยครับมันกระตุกครับเล่นบ่ค่อยได้ ก็เลยอัดเบิ่งจักคราวว่า มันเป็นโปรหรือเป็นหยังมัน เพราะว่าผมก็เคยเห็นมันมีจุดๆแบบนี้ อันนี้ผมก็เก็บทองครับเก็บทองแต่มาพ้อไอ้ที่ว่าทองเจลีกล่ะครับ ก็มาเจอทีม ไอ้นี่แหละครับก็ ผมเบิ่งไปเบิ่งมาเอ้ามันคือแปลกผมก็ เลยอัดคลิปมาให้เบิ่งว่ามันเป็น อิหยังครับบ่รู้จักคือกันครับ แต่ผู้ใดรู้ก็บอกแนะนำกันได้เด้อครับผม แต่ผมเบิ่งคร่าวๆมันสิเป็นแบบไอ้ ที่ว่าที่มันมีข่าวแว่วว่าจะมี ไอเทมมีลูกเล่นมาใหม่ว่าเพิ่มตำแหน่งให้นักเตะได้ ก็บ่รู้ว่ามันแม่นอันนี้บ่ แต่ผมเล่นเบิ่งคร่าวๆก็ มันก็บ่มีหยังเดะก็ปกติดีแต่ว่าก็แพ้อยู่ <laughs> แต่ว่าเล่นเบิ่งคร่าวๆก็ มันก็บ่แม่นโปรเป็นหยังดอกมันก็ปกติดี โอ้ว่าสิปาดมาให้กองหน้าห่าเอ้ยปาดกลับหลังซ้ำ อันที่ว่ามันกระตุกนี่บ่แม่นโปรเด้อ มันเป็นย้อนผมอัดคลิปมันเลยกระตุก แต่ผมก็ได้ <coughs> โอ้ กระตุกแฮงแท้วะ ผมก็ได้รายงานไปอยู่ครับ รายงานไปซื่อๆ นี่ล่ะ ก็รายงานไอ้โปร แล้วก็การใช้เน็ตให้มันกระตุกนี่ครับ การใช้เน็ตใช้หยัง แต่ว่าถ้ารายงานไปซื่อๆ ครับ เป็นถืกไอดีผู้ใดก็ขอโทษนำเด้อ ก็รายงานไปซื่อๆ ถ้ามันบ่แม่นก็ ถ้าบ่แม่นโปรมันก็บ่ได้เป็นหยังครับ แค่รายงานไปคร่าวๆ ให้เขาเจ้าตรวจสอบซื่อๆ ครับ ก็จบแล้วครับ แพ้ 2-1 ก็เข้าไปเบิ่งทีมเขาเจ้า โอ้ สุดยอดเลยทีมเขาเจ้า เข้าไปเบิ่งไอ้โตหลักๆ เขาเจ้าครับ เขาเจ้าอยู่ดิวิชั่น 2 แล้วก็โตมีแต่โตโหดครับ แต่ว่าโตหลักๆ เขาเจ้าก็บ่เห็นมีจุดเด้ล่ะ แต่ว่าโตในเจลีกมันคือมีจุดๆ แบบอยู่เทิงหัว แบบอยู่ในโตภาษาอังกฤษ CF อิหยังมันน่ะ แต่เบิ่งในนี้ก็คือบ่เห็นมี หรือมันมี หรือมันเป็นเฉพาะการ์ดบ่ ผมก็บ่ฮู้ <laughs> หรือเป็นเฉพาะการ์ดแนวนั้นบ่ แต่ว่าทีมสวยแฮงทีม ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาให้เบิ่งซื่อๆ ว่า พิจารณาซอยกันมันเป็นหยัง <laughs> แต่ผมก็ได้รายงานไปแล้วล่ะ ก็บ่ฮู้ ถ้าบ่แม่นหยังมันก็บ่เป็นหยังดอกครับ แต่ว่าก็รายงานไปซื่อๆ รายงานอยู่สองอย่างครับ มีการใช้เน็ตแล้วก็เป็นโปรครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม